เอ๊ะ นี่มันรถอะไรนะ มาจอดอยู่หน้าบ้าน ตายแล้ว เขามาส่งอะไรกันนะ
และถ้าหากคุณอยากรู้ความลับนี้แล้วก็อย่าเปลี่ยนช่องไปไหน แล้วฉันจะบอกให้รู้ค่ะ
ของ แอร์เอเชีย เหรอครับ อ๋อ ไม่ใช่ แอร์เอเชีย อันอันทรานสปอร์ต เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยครับ มาแล้วครับ ลูกรักคนใหม่ เฮ้ย มาผิดบ้านหรือเปล่าเนี่ย คันเนี้ย
Two hours later.
อืม แม่ อาร์ สิบห้า ครับ อาร์ สิบห้า โฉมใหม่
เออแม่นอาสิบห้าอยู่
ว้าย อาร์ สิบห้า โฉมใหม่ครับ
มันจ้าซะเหลือเกิน
แม่ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆ เปิดตัวลูกรักคนใหม่ แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาเจาะลึกรายละเอียดเกี่ยวกับของแต่งที่ติดรถมาด้วยครับ ว่ามีของแต่งอะไรที่เขาติดรถมาให้บ้างครับ รถนี้เป็นรถมือสองครับ แต่ว่าไมล์น้อยมาก ไมล์ สามพันสองร้อยเก้าสิบ ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้าแล้วกันนะครับแม่